สวัสดีครับ โอ้วันนี้นะครับมาให้พบกับกองทัพของ QU16 จาก Allen & Heath นะครับ วันนี้ส่งมอบลูกค้ากัน 10 ตัวเลยนะครับผม นี่คือกองทัพของ Allen & Heath QU16 นะครับ โอ้นี่มากันจัดเต็มเลยนะครับ นี่เรามากางลองกันให้ลูกค้าเลยนะครับ ทุกตัวนะครับ สินค้าทุกตัวเดี๋ยวทดลองให้นะครับ วันนี้ส่งมอบจากร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์นะครับ นี่ครับ Allen & Heath QU16 นะครับ Digital Mixer 16 Channel คุณภาพจาก Allen & Heath นะครับ นี่ครับตะการตาล้อมรอบตัวเลยครับ 10 ตัวนะครับผม อันนี้ก็ทดสอบอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูครับผมว่าเสียงเป็นยังไงบ้างจาก Allen & Heath QU16 ครับครับสวยงามสมบูรณ์แบบทุกเครื่องนะครับจาก QU16 Allen & Heath สินค้า Allen & Heath นะครับมารับชมได้ที่ร้านสาธิตเลยนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ล้อมรอบตัวเลยนะครับผม10 ตัวนะครับ วันนี้ส่งมอบให้ลูกค้าครับกับ QU16 เดี๋ยวเราทดสอบทุกเครื่องเลยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติแล้วจะส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะครับนี่ครับ ความสวยงามของเครื่องนะครับ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับ QU16 ครบครันด้วยเทคโนโลยีทันสมัย หน้าจอทัชสกรีนได้นะครับ เอฟเฟกต์เพียบ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวส่งมอบให้ลูกค้านะครับ10 เครื่องจากร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์นะครับให้ชมอีกทีนะครับล้อมรอบตัวเลยนะครับ Allen & Heath QU16 ขอบคุณมากครับจากร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ